ไปรักษานั่นเป็นอย่างอี้ก่อค่ะ
อ่าเหมือนกันครับ
อ๋อ เป็นเม็ดใหญ่อย่างอี้เลยเนาะ อืม อืม ออกอุดตันก่อน
เบื่อนายแล้วนายไม่รู้เหรอ ขันที่นายส่งให้มันกินน้ำอ่ะ พอมันกินเสร็จมันก็แอบใส่ยาเบื่อเอาไว้ที่ก้นขันแล้วมันก็ส่งคืน
จากที่เคยเห็นคลิปของคนอื่น
แกก็ไม่รู้
เดี๋ยวจะเห็นคลิปของตัวเก่าแล้วเนาะ
แกก็ลอยขันไว้ในตุ่ม
อืมจะสะใจเหมือนของคนอื่นเขาอีกเนาะ
ยาเบื่อที่ติดติดก้นขันมันก็ละลายเต็มไปหมด พอแกกินเข้าไปสักอึกสองอึกก็เดี๋ยวเดียวก็หลับเป็นตายไปเท่านั้นแหละ
<chuckles>
เอ้า แล้วยีอิมแกจะทำเพื่อประสงค์อะไรอ่ะปะโถเอ้ย เขารู้กันทั้งหมู่บ้านว่ายายนี่นะเสือเต็มตัว ไม่ใช่เสือธรรมดานะมันจ่าฝูงทีเดียวแหละ เสร็จแล้วแกก็เล่าให้ฟังว่าแต่เดิมยายอิ่มนะไม่ใช่คนหมู่บ้านเนี้ย แกอยู่นอกเขตออกไป ผัวแกถูกตำรวจเขายิงตายหลายปีแล้วเพราะชอบออกขโมยวัวขโมยควายชาวบ้าน ไม่ว่าจะเป็นหมู่บ้านเดียวกับแกหรือว่าคนละหมู่บ้าน ผัวยายอิ่มนี่ไม่มีเลือก พอได้วัวได้ควายมา ก็ต้อนเอาไปขายนอกจังหวัด จนนานๆเข้าก็กำเริบเสบสาร ตั้งตัวเป็นหัวหน้าโจรเที่ยวปล้นสะดมเข้าไปทั่ว แล้วก็เข้ามาลพบุรี จนเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเขาเห็นออกจะหนักข้อก็เลยตามล่า ในที่สุดก็ไปถูกยิงตายกลางไร่ข้าวโพดจนได้ พอผัวยายอิ่มตายยายอิ่มก็เสียอกเสียใจเป็นอันมากถึงแกร้องไห้ฟูมฟาย หาว่าชาวบ้านข่มเหงแกโดยไปบอกเจ้าหน้าที่บ้านเมืองให้มาเก็บผัวแก ยายอิ่มนะคร่ำครวญอยู่หน้าที่ตั้งศพบนเชิงตะกอน โดยไม่ได้มองถึงความทุกข์ยากที่ชาวบ้านเขาต้องขาดเครื่องมือทำมาหากินคือ
อื้อฮือ
วัวควายที่ผัวของแกไปล้างไปผลาญเขา
ดูก่อน ดูหัวมัน
แกนึกแต่ว่าแกเป็นผู้เสียหายเพราะผัวแกตายอยู่ฝ่ายเดียวจะเรียกว่าความทุกข์ผู้อื่นนั้นไม่มีมีแต่ความทุกข์ของแกเป็นใหญ่
ยังไม่ออกค่ะ แสดงว่าหัวใหญ่มาก
ครั้นแล้วไอ้ความเศร้าโศกของแกก็ถึงขีดสุดแกก็ประกาศออกมาว่าตัวแกจะต้องแก้แค้นให้ผัวแก จะขอคุมเหล่าสมุนโจรออกปล้นสะดมชาวบ้านทุกหลังคานับแต่นี้เป็นต้นไปแกว่างั้น
อืม ไม่ทัน
ชาวบ้านเขาได้ยินอย่างนั้นเขาก็บอกข่าวซึ่งกันและกันแล้วก็ประชุมร่วมกัน
ดูไม่ทันเลย อืมนี่ไง
ออกความเห็นว่าถ้าขืนปล่อยยายอิ่มไว้ในหมู่บ้านพวกเขาอีกต่อไปน่ากลัวหมู่บ้านจะลุกเป็นไฟทุกหลังคาเรือน
แล้วหัวใหญ่แน่นอน
เอาไว้ไม่ได้แล้ว
เอามากดแบบนี้ดีกว่า
พอคิดเห็นพ้องต้องกันอย่างนี้
<laughs> ทำไม
ก็ยื่นคำขาดให้ยายอิ่ม
มันออกมันออก
มันออกมันโหลงอะฮะ
อพยพไปอยู่ที่อื่นซะเดี๋ยว
ใช่
มันออกแล้วมันโหลงเลย <chuckles>
นั้นเลยไม่อย่างนั้นพวกเขาจะไม่รับรองความปลอดภัย นั่นก็คือต้นเหตุที่ยายอิ่มนะย้ายมาอยู่หมู่บ้านนี้นะลุงผิวแกเล่าให้ฟังอย่างนั้น แล้วเล่าต่อว่าเมื่อครั้งยายอิ่มมาอยู่ใหม่ๆชาวบ้านป่าที่นี่ก็อดเวทนาแกไม่ได้เพราะแกมาตัวคนเดียวลูกเต้าก็ไม่มี ก็ช่วยเหลือคนละไม้คนละมือปลูกกระท่อมหลังเขาให้แกอยู่อาศัย ปีต่อมาก็มีคนแปลกหน้าเข้ามาถามหายายอิ่ม แล้วก็เที่ยวเข้าเที่ยวออกในหมู่บ้านนี้เรื่อยมา
อื้อฮือ
หนักเข้าของบ้านนั้นก็หายของบ้านนี้ก็หาย
ไม่หมด ต้องดังตุ๊บ
แต่เอียงบ้านหัวเขานี่โดนหนักกว่าเพื่อน
แบบนี้
ลูกควายหายไปทั้งตัว
เดี๋ยวน้องสาวมันจะมา มันเอาโหล
อืม
จนกระทั่งระยะหลังนะเขาช่วยสืบ
เป็น
มาลองก่อนแม่นก่อ
กันดูก็พอจะรู้เขาว่าเป็นฝีมือยาย
แม่น